เอาละครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าเราต้องตามหาช้างป่า สัตว์ที่ซ่อนตัวเก่งมากๆในป่าเนี่ย เราจะหามันเจอได้ยังไง บอกใบ้ให้นิดนึงครับว่าคำตอบมันอยู่ในเสียงนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ เราอยู่ในป่าทึบเลย ภารกิจคือต้องหาช้างให้เจอ แต่ปัญหาก็คือเรามองไม่เห็นอะไรเลยครับ แล้วจะเริ่มตรงไหนดีล่ะทีนี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามองเห็นเลย แต่มันอยู่ที่สิ่งที่เราจะได้ยินต่างหาก แล้วก็ไม่ใช่แค่การฟังแบบธรรมดาธรรมดาด้วยนะครับ แต่มันคือการดักฟังเสียงลับที่เดินทางได้ไกลมากๆ ข้ามป่าไปเลย ที่สำคัญคือเป็นเสียงที่หูของเราเนี่ยไม่ได้ยินครับ โอเคครับ งั้นก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าทำไมการตามหาช้างเนี่ยมันถึงเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ คืออย่างนี้ครับ พอพื้นที่ของคนกับของช้าง มันเริ่มจะทับซ้อนกันมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ความขัดแย้งมันก็เลยเกิดขึ้น การที่เราจะรู้ว่าช้างอยู่ตรงไหนเนี่ย มันเลยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย แต่ปัญหาใหญ่เลยก็คือ ช้างเนี่ยเขาเคลื่อนที่ในป่าได้แบบเงียบกริบเลยครับ การจะใช้สายตามองหานี่คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และจุดนี้แหละครับ ที่วิทยาศาสตร์จะเข้ามามีบทบาท เข้ามาพลิกเกมทั้งหมดเลย โดยใช้เสียงนั่นแหละครับ เป็นเครื่องมือสุดสำคัญของเรา เทคโนโลยีที่เราพูดถึงกันเนี่ยเขาเรียกว่า PAM หรือ Passive Acoustic Monitoring นะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับเราเอาหูทิพย์ไปติดตั้งกระจายกระจายไว้ทั่วป่าเลย เพื่อคอยดักฟังเสียงทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วเราก็เอาข้อมูลเสียงพวกนั้นแหละมาวิเคราะห์ เพื่อให้เข้าใจว่าในป่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยที่เราไม่ต้องย่างกรายเข้าไปรบกวนสัตว์เลยแม้แต่นิดเดียว สุดยอดไหมล่ะคะ ทีนี้เสียงที่หูคนเราได้ยินกันปกติเนี่ย ลองนึกภาพเหมือนเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ คลื่นมันแผ่ออกไปแป๊บเดียวแล้วก็จางหายไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ แต่เสียงที่ช้างใช้คุยกัน หรือที่เราเรียกว่า infrasound เนี่ย มันเป็นคลื่นเสียงที่ความถี่ต่ำมากๆครับ ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ มันไม่ใช่แค่คลื่นเล็ก ๆ แล้วครับ แต่มันเหมือนคลื่นยักษ์เลย ที่สามารถเดินทางทะลุทะลวงผ่านป่าทึบไปได้ไกลเป็นกิโลกิโล และนี่แหละครับ คือเสียงลับ ที่เราจะใช้เป็นกุญแจในการตามหาช้าง เอาละครับ พอเราดักฟังเสียงคำรามความถี่ต่ำของช้างได้แล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนเสียงที่ว่าเนี่ยให้กลายเป็นข้อมูลที่เราเอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ได้ยังไง มาดูกระบวนการกันเลยครับ กระบวนการทั้งหมดนี้นะครับมันทำงานแบบอัตโนมัติเลยนะ เริ่มจากขั้นแรกสุดเลยคือใช้เซ็นเซอร์เนี่ยบันทึกเสียงในป่า พอได้ไฟล์เสียงมาปุ๊บ สเต็ปที่ 2 ก็คือแปลงไฟล์เสียงนั้นให้กลายเป็นภาพครับ ซึ่งภาพนี้เราเรียกว่าสเปกโตรแกรม จากนั้นพอได้ภาพมา ระบบก็จะตรวจจับสัญญาณที่ดูแล้วน่าจะใช่เสียงช้าง และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ก็คือใช้ Machine Learning เข้ามาช่วยฟันธงเลยครับว่า นี่เสียงช้างจริงหรือไม่จริง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกว่าสเปกโตรแกรมเนี่ยมันก็เหมือนกับแผ่นโน้ตเพลงนั่นแหละครับ แต่เป็นโน้ตเพลงของเสียงสัตว์ มันทำให้เรามองเห็นเสียงได้เลย โดยที่แกนนอนก็คือเวลา ส่วนแกนตั้งก็คือความถี่ของเสียง ซึ่งเสียงคำรามของช้างเนี่ย มันก็จะมีลายเซ็นหรือรูปแบบเฉพาะตัวของมัน ปรากฏอยู่บนภาพสเปกโตรแกรมนี้แหละครับ แต่ว่ามันก็มีความท้าทายที่สำคัญมากๆ อยู่อย่างหนึ่งครับ คือในป่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสียงช้างอย่างเดียวถูกไหมครับ ปรากฏว่าเสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์หรือเครื่องบินเนี่ยมันก็เป็นคลื่นความถี่ต่ำเหมือนกัน แล้วลักษณะของมันบนสเปกโตรแกรมเนี่ยดันไปคล้ายกับเสียงช้างมากๆ จนบางทีระบบก็สับสนได้ง่าย ๆ เลย และตรงนี้แหละครับที่ Machine Learning ได้เข้ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลย คือเราสอนหรือ train อัลกอริทึมให้มันเรียนรู้และจดจำลายเซ็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของช้างโดยเฉพาะ ทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญในโลกดิจิทัล ที่สามารถแยกแยะได้เป๊ะๆเลยว่า อ่ะ อันนี้เสียงช้างนะ ส่วนอันนี้เป็นแค่เสียงรบกวน โอเคครับ พอเรามีเทคโนโลยีที่ฉลาดขนาดนี้แล้ว คำถามคือ แล้วเราจะเอามันไปใช้งานจริงได้ยังไง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอแนะนำให้รู้จักกับ eLog Web ครับ เจ้า eLog Web เนี่ยนะครับ มันคือแพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์เสียงทั้งหมดที่เราติดตั้งไว้ในป่า แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นแผนที่ที่บอกตำแหน่งของช้างแบบสดๆ เลย ทำให้นักอนุรักษ์เนี่ยสามารถติดตามได้เลยว่าโขลงช้างกำลังเคลื่อนที่ไปไหน มันก็เหมือนกับเรามี Google Maps แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นสำหรับช้างโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่มันก็มีคำถามสำคัญข้อหนึ่งผุดขึ้นมา ก็คือ แล้วเราจะไว้ใจข้อมูลจาก AI ได้ 100%เลยเหรอ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเสียงที่ระบบบอกว่านี่คือเสียงช้างเนี่ย มันเป็นเสียงช้างจริง ๆ ไม่ใช่เสียงรถสิบล้อที่บังเอิญวิ่งผ่านไปไกลๆ ความเจ๋งของ eLog Web มันอยู่ตรงนี้เลยครับ แทนที่ระบบจะบอกแค่ว่าเจอหรือไม่เจอ ช้าง ระบบจะแสดงผลบนแผนที่ด้วยจุดสีที่แตกต่างกันออกไป เพื่อบอกระดับความมั่นใจด้วย อย่างเช่น ถ้าเป็นจุดสีแดงเนี่ย แปลว่าระบบมั่นใจมากๆ 80-100%เลยว่าใช่แน่ๆ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าก็อาจจะแค่ 20-40%วิธีนี้มันดีมากๆเลยครับ เพราะมันช่วยให้คนที่ใช้งานเนี่ยตีความข้อมูลได้ดีขึ้น แล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบคมมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ eLog Web เนี่ย มันไม่ใช่เครื่องมือที่นักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาในห้องแล็บเงียบๆ แล้วก็โยนไปให้คนอื่นใช้ ไม่ใช่เลยครับ แต่มันเป็นการพัฒนาร่วมกัน ระหว่างทีมเทคโนโลยีกับผู้ใช้งานตัวจริง อย่างนักนิเวศวิทยาช้าง เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องมือที่ออกมาเนี่ยมันตอบโจทย์การทำงานในภาคสนามจริง ๆ และมีประโยชน์ต่อการอนุรักษ์อย่างแท้จริงครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีการดักฟังเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมหน้าการติดตามสัตว์ป่าไปแบบพลิกฝ่ามือเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า แล้วอนาคตของการฟังเสียงจากธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป ดูตัวเลขนี้สิครับ 98.2% นี่ไม่ใช่เกรดเฉลี่ยนะครับ แต่มันคืออัตราความแม่นยำที่เทคโนโลยีนี้สามารถตรวจจับเสียงช้างได้จริง ๆ ในภาคสนาม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้ามีเสียงที่น่าสงสัยเข้ามา100ครั้ง ระบบสามารถชี้ตัวได้ถูกต้องว่าเสียงไหนคือเสียงช้างตัวจริงได้เกือบ 90 ครั้งเลยนะครับ โอ้โห แม่นยำมากๆ แล้วทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันสำคัญยังไง ข้อแรกเลยนะ มันเป็นเครื่องมือที่ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็ไม่เข้าไปรบกวนสัตว์เลย 2. ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันช่วยลดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างได้จริง ๆ และข้อที่สำคัญที่สุดข้อที่ 3 มันช่วยให้นักอนุรักษ์สามารถวางแผนปกป้องเส้นทางเดินของช้าง หรือที่เรียกว่าทางหลวงของช้างได้ เพื่อให้พวกเขายังคงเดินทางในบ้านของตัวเองได้อย่างปลอดภัยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ในเมื่อทุกวันนี้เราสามารถฟังจนเข้าใจภาษาของช้างได้แล้ว มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้เลยว่า แล้วยังมีเสียงแห่งความลับอะไรอีกบ้าง ที่ธรรมชาติกำลังรอคอยให้เราเงี่ยหูฟัง และเข้าไปค้นพบ